เฟสบุ๊คต่อยวันที่16ครับ
16 กุมภาพันธ์นี่เนาะ
แม่นครับ
ดูช่อง7
ช่อง7สีครับ
ต่อยกับไผ
ต่อยกับอดัมครับ
ต่อยอดัม ส.เดชพันธ์
แม่นครับ
เอาฝาก FC ฝากแฟนมวยเป็นกำลังใจเขาในวันที่16 กุมภาพันธ์
ครับฝาก FC ฝาก FC เฟสบุ๊คครับขอกำลังใจครับวันที่16นี้ครับช่อง7สีครับ
เห็นเราเฟซบุ๊กจะมีรายการต่อยเวทีช่อง7วันที่16 กุมภาพันธ์นี่นะครับ เนี่ยจอมยืดเดือดนาพ้นผมลูกชายตัวเอง อันนี้เขาเข้ามาแล้ว เสียแจ็คแจ็คหมูหัน อาชีพพี่เขา เมืองก่อน อาชีพจักโดเดียวนี่อาชีพมาจักโด อาชีพหมูหันหาตัวเขาเสียแจ็คมาเองคุ้มเองมานี่ เอา
สวัสดีครับ อดัม ส.เดชพันธ์มีโปรแกรมชกวันไหนนะครับ
16ครับ
16 กุมภาพันธ์ก็อาทิตย์หน้า
หน้า
ที่ช่อง 7เคยมาต่อยช่อง
ใช่
7ไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งนี้ครั้งแรกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เจอกับ Facebook
ใช่
เป็นไงบ้างเจอ Facebook เคยเห็นเขาต่อยไหมครับ
เคยเห็นครับ
เป็นไงบ้าง
มวย
เขาเป็นมวยอะไร
ตีเข่าครับ
มวยเข่า
ใช่
เป็นไงเจอมวยเข่าแล้วกลัวเข่าไหม
ไม่ครับ
แต่เขาฟอร์มสดบ้างนะช่วงหลังอ่ะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
นอกจากเข่าเนี่ยเขามีอะไรให้เราหนักใจบ้างไหมอาวุธอะไรบ้าง มีเข่าอย่างเดียว
ใช่
มีหมัดมีอะไรไหมเตะ
มีหมัดด้วย
อ๋อแล้วเราเตรียมตัวยังไงบ้างซ้อมดีไหมไฟนี้
ซ้อมดีครับ
ซ้อมกี่เดือนแล้วครับ2 เดือน3 เดือน
ใช่
โอ้ ซ้อมกับใครปั้มให้พี่ชายปะอาลีปะ
บัง
เป็นคู่ปั้มคู่ซ้อมอ่ะใครบ้าง หลายคน
หลายคน
อ๋อ มาอยู่ไทยกี่ปีแล้วเนี่ยมาอยู่ค่ายส.เดชพันธ์กี่ปีละ กี่เดือนละ
1 ปี
1 ปีแต่ยังพูดไทยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
ใช่ครับ
แต่ได้แค่นี้ก็โอเคแล้ว <laughs> ตอนอาลิฟมาใหม่ๆเนี่ยพูดได้เยอะกว่านี้นะ แม่พี่แนะนำให้มีแฟนเป็นคนไทยจะได้พูดเก่งๆเดี๋ยวให้อาลิฟหาให้นี่
ใช่ครับ
<laughs> บอกใช่ครับ <laughs> เอาเรามั่นใจไหมว่าชนะแน่
มั่นใจครับ
มั่นใจนะเราจะเอาอะไรไปสู้กับ เฟซบุ๊ก ลูกเอาอะไรเอาอาวุธอะไร
ลูก ข้อ
ทุกอย่าง
ใช่ครับ
เตะก้านคอเข่าลอยศอกกลับ
ใช่ครับ
มีครบเลยนะ ชนะแน่
ชนะครับ
กี่เปอร์เซ็นต์
100%
100% โอเคขอบคุณมากครับอาจจะพูดไม่เยอะแต่